สวัสดีทุกท่านนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะเข้ากลุ่มปิดเพจ ของเสียแปงนะคะ รีบซื้อบัตรกลุ่มปิดกันนะคะ วันนี้บัตรหน้างาน140นะคะ
เพลงมือ
สวัสดีค่ะอาจารย์มือคีย์บอร์ดนะคะเพิ่นว่าไม่แล้วแทนอาจารย์ใจนะคะ
อ๋อ
บอสขึ้นให้อีกหน่อยไม่บอสของจอนด้วยขึ้นอีกอย่างละนิด
แล้วก็วันนี้งานเสียแปงของเรานะคะ
เพจ
เช็ค one two hello check one two three
พอชีป้ายแดงมาอย่างดีนะ นี่
check check one two three one two
เสียมาแต่มือไหนนี่มาตั้งวันนี่ติมื่อนี่
ที่ไหน
หลายวันแล้ว เบ
อ๋อ
ย
หมายถึงว่าแดนเซอร์
งานเสียแปงเรานะคะ
อ่าฮะ
สวัสดีค่ะอาจารย์ต่อมือซาวนะจ๊ะ
ที่ไหนอีกอ่ะ
แล้วก็บอสนะคะ วันนี้มาเช็คซาวด์นะคะ
หมายถึงเอาเสียงอย่างลง มันเป็นเสียงนักร้อง
แล้วก็วันนี้
ครับ
อาจารย์
ยังมีปัญหาเด้อ
กองคำ
สักที่ไปเที่ยวสวนสัตว์เนี่ย
อาจารย์นุติว่าบอสไปตีกอล์ฟทั้งไหนวะสัน
two check one check one two
ชุดวันนี้นะคะ
check one two check one two check one check one two three
เป็นผ้าน้องนาริตา โตเกียวไปเที่ยวนะคะพี่น้อง
มาเด้อไปสิเช็คไม่มาเด้อ ของฉันบอก เอาไม่อะไรไปใส่
สวัสดีทุกท่านนะคะ บ่ต้องย่านฝนนะพี่น้องเด้อมื้อนี้เด้
Check one two
อ มีโดมนะคะโดมอย่างดีเลย
two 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 check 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 one two three Check one two check one two น้องสิรับไว้เองความเจ็บที่
เพจเสียแปงนะคะ
นับจากมือนี้ ให้หลองเพลงไงวะ ก็เลยลองเพลง
<laughs> มา อ๋อ บอสจะโอนไปใช่ไหมคะ เจ้าบาทค่ะพ่อ8,000ค่ะบอส โอเคค่ะพ่อบอสโอนแล้วค่ะค่ะค่ะ ค่ะ <laughs> บอสจะส่งเบอร์อาจารย์นักดนตรีให้หนูตั้งแต่วันเมื่อวานนี้ บอสส่งมาบอก
โอเคค่ะชัดค่ะ one two
น้องนาริตาไม่ได้มาด้วยนะคะ เพราะว่าบอสเขาแล้วงานแล้วเขาจะไปนอนขอนแก่นนะคะ เพราะพรุ่งนี้บอสวิ่ง2 งานนะคะ วันนี้ใครเข้ากลุ่มปิดก็ของเสียแปงนะคะเพจเสียแปงได้เลยนะคะ บัตร139 บาทนะคะบัตรหน้างาน140นะ
เป็นแม่ห้างบ่ได้ตั้งใจค่ะ
บ่อทองชลบุรีค่ะ
เดี๋ยวเช็คตัวนี้ไว้นะคะ อาจารย์ต่อเอาตัวนี้ขึ้นหน่อยนะครับ เช็คเช็ค 1 2 เป็นผู้หญิงมีแต่หัวใจ หัวลาไปจากใจ แต่ลูกยังน้อยเป็นคนที่มีปมด้อย เรื่องความหักที่บ่สมหวัง อดสาสู่เลี้ยงลูกจนใหญ่ ก็มีลังเทือที่น้ำตาไหล บ่อยากให้ใครมาทน ร่วมทางก้าวเดินกับชีวิตแม่ห้างลูกติด เข้าใจอยู่ว่าอายมาเพื่อใส่ใจก็อยากแต่อายทอดใจตอนหักกับน้องคนเขาซาได้เมียมือสองย่านไปมองในทางบ่ดี บ่อยากให้อายมีภาระใจ กับผู้หญิงที่มีอดีต ผู้สาวที่มีลูกติด มันก็ผิดแต่เป็นแม่ห้าง ที่เอาเมียงไปแค่กับเขา ถ้าตายสิเอา ไปยางเคียงข้างวาสนาสองเฮามันต่างน้องเป็นแม่ห้างบ่ได้ ตั้งใจ บ่มีภัยอยากมีอดีต
พระเอกมาอยู่นะคะพระเอกไปเข้าห้องน้ำพี่น้อง
บ่ดีบ่มีภัยอยากเป็นจังซี่ แต่ยอมรับกับ โดดี รักสามีก็เพียงข้างใจ สิเอาผัวไม่ก็ย่านถือตัว ย่านเสียตัวให้คนมักได้ เป็นแม่ห้างก็มีหัวใจ ฮักที่ให้ไป ย่านแต่เขา ยอม เข้าใจอยู่ว่าอายมาเพื่อใส่ใจก็ย่านแต่อายทอดใจตอนหักกับน้องคนเขาซาได้เมียมือสองย่านอายมอง ในทาง บ่ดี บ่อยากให้อายมีภาระใจ กับผู้หญิงที่มีอดีต ผู้สาวที่มีลูกติด มันก็ผิดแต่เป็นแม่ห้าง ที่เอาอีหยังไปแข่งกับเขา อะไรสิเอาไปอย่างเคียงข้างวาสนาสองเฮามันต่างน้องเป็นแม่ห้างบ่ได้ตั้งใจ
น้องนาริตาโตเกียวไม่ได้มานะคะ ซื้อบัตรกลุ่มปิดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ
บ่อยากให้อายมีภาระใจ กับผู้หญิงที่มีอดีต ผู้สาวที่มีลูกติด มันก็ผิดแต่เป็นแม่ห้าง ที่เอาอีหยังไปแข่งกับเขา อะไรสิเอา ไปย่างเคียงข้างวาสนาสองเฮามันต่างน้องเป็นแม่ห้างบ่ได้ ตั้งใจ วาสนาสองเฮามันต่างน้องเป็นแม่ห้าง บ่ได้ ตั้งใจ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
<laughs> เอ็นดูบอสนะคะโอ้ย คนพาลูกๆไปเที่ยวนะคะพี่น้อง ก็จะมีเพลียบ้างนะคะแล้วก็อาจารย์มือครอง ทองนะคะคุณมาแทนอาจารย์ตั้มจะงานสองงานพี่น้อง
เช็คสี่ทดสอบทดสอบ
อาจารย์ก๊อฟนะคะ รอในกลุ่มแล้วค่ะขอบคุณค่ะ
เช็คเช็ค เช็คเช็คทดสอบทดสอบ เช็คเช็คที่ เช็ค one two two
สวัสดี 1,300 ท่านนะพระเอกมาอยู่นะคะพระเอกคนไปเฮ็ดธุระของห้องน้ำอยู่พี่น้อง
two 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 T A
มือจัดเอิดวันหลังแล้วไปเบิ่งบอลนี่นั่น
T
สมแก่การไปดูเนาะข้างสนาม
T T
ฟรีคิกลูกสุดท้ายบ่เอ้ย
T A ทดสอบ T เช็ค one two two 4 A ทดสอบทดสอบ1 2 3 4 5 T เช็คเช็ค
หน้างานวันนี้นะคะ บัตร140นะคะ บ่ต้องย่านฝนพี่น้องผู้ใดสิมานะคะ เล่น2 ทุ่มถึงเที่ยงคืนนะคะ วันนี้เล่น2 ทุ่มถึงเที่ยงคืนนะคะ เอาสรุป2 ทุ่มหรือ2 ทุ่มครึ่ง เอาแล้วบอกก่อน2 ทุ่มเนาะ ป๋าจอน ไม่ยุ่งเทศขาดเลยบอก ไม่กลับบ้านอยู่ บ่หมายถึงมือนี้ไหมค่ะ ว่างไหม2 มือ 3 มือมาหันอยู่ใส่ โอ้
กล้องไม่สิกล้องไม่
วันนี้เวทีกลางนะคะ งานผลไม้บ่อทองนะคะ ทีมงานเขาก็กำลังแต่งหน้าแต่งตา หอดเที่ยงคืนมานี่ แล้วพี่แนน เจ้าสาวป้ายแดงผู้ใดนั่งนี่ สรุป2 ทุ่มหรือ2 ทุ่มครึ่งเสีย
สองเติง ลง6 ทุ่มนะเจ้าบริหารเลย สวัสดีครับ สวัสดีครับไหนไหนเจ้าสาว
นี่ไงเจ้าสาวใหม่ป้ายแดง
สาวป้ายแดงค่ะ <laughs> ขอให้ อยู่น้ำกันจนแก่จนเฒ่าเด้อนะเด้อ่
นี
มันหมาในแห้งเลยรวยเจอเนื้อคู่ที่พาลำพารวยเด้อ เนาะใช่ไหม ก็ดีป่ะ
นี่บอกดีเสียแล้วบอกดี
รวย
พี่แดงก็วัดอยู่กับนี่แหละ งานแต่งแล้วก็แล้วงานแล้วก็ต้องเก็บของแมันบอ
โอ้ยคุณรออนุมัติเยอะเลยว่าสั่นโอ้ยจะเป็นของมากประโยคนี่ มานี่คือปัญหาเชิงบวกของแอดมินนะครับรออนุมัติเยอะเลยมาเลยยังไงก็ทันครับท่านครับยังไงก็ทันนะครับ มาช่วยกันแน่สองงานมาทันนี่
แล้วก็ใบเฟิร์น เออเพิ่นยกร่างใหม่พี่แน่นบอ เบ้ย ใช่ใช่ใช่ โอ้ยของ เบิ้ลใจกลายเดือนแล้วพี่แน่น
หมายถึงว่าจะไงลูก
เพิ่งเดือนเดียว
เร็วเนาะ
หมอนัดตรวจใช่ไหม โอ้แล้วว่า26 27 28พี่แนนไป28ก็ไปถึง31เลย31แล้วมีงาน อ๋อ เพิ่นถามว่าน้องแนนบ่ไปฮันนีมูนบ่ลูกเพิ่นว่า โอ้ยแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะปิดแล้ว ดีเนาะพี่แนนแกชอบเขาชอบอะไรแบบนี้เป็นแบบชอบเที่ยวเขาวิวดี ซื้อกลุ่มปิดเพจเสียแปลงได้เลยนะคะคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลย เดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวต้องคุย ธุระแป๊บนึง สวัสดีค่ะ ก้อยไปเดี๋ยวพี่พ่อไอพี่คุยกับพ่อภัยก่อน เรื่องนี้แป๊บนึง
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ งานผลไม้บางบ่อค่ะ ของซื้อของขายเยอะมากนะคะ วันนี้ ไม่ได้พาไปเลาะเลย น่ากินแบบหลาย แบ็ค พี่หมีทำงานวันแรกนะคะหลังจากที่หายไปนานนะคะ อยู่ตรงที่หน้าว่าการอำเภอค่ะ หน้าที่ว่าการอำเภอค่ะ <laughs> เริ่ม ท้องฟ้าปลอด สวัสดีค่ะอ๋อสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่สวัสดีค่ะ ฮะเดี๋ยว เอาเก้าอี้มาไหมไม่ได้เอามา เอามากลางเลยนี่นั่งกับบอสเลย ใช่ พี่พีมานะคะเพิ่งถึงเลย นี่ถึงแล้วนะคะ บอกว่ามากับผู้ชายล่าสุด ผู้ชายแล้วหนึ่ง แกงเวอร์พี่นุนะคะเป็นเพื่อนสนิทพี่พีนะคะ นี่วันนี้ แต่งหน้ากับพี่แน็กทีมได้เลยคุตเตอร์กว่าจะถึง แต่งหน้ากับพี่แน็กพี่ทีม
บอกพี่แล้วใช่ไหม
บอกเดี๋ยวพี่แน็กพี่ทีม คุตเตอร์น่าจะถึงนาน ชุดสีแดงเหรอวันนี้ได้ข่าว โอ้โหเข้าธีมกันหรือเปล่าเนี่ย
ขอแดงบนพี่ก็แดงละ
เลิศเลิศนะ โอ้ยไม่เจอพี่พีนานสวยขึ้นปะเนี่ย
อุ้ยพี่ก็สวยอยู่แล้วป่ะ
เอ้ย ไม่ได้เจอเราไม่ได้เจอกันกี่วันแล้วนะ
เหมือนเพิ่งไม่เจอกัน
หนูไงไม่ได้เจอพี่พีนานไง ใช่คิดถึงพี่พีไง นะคะบรรยากาศก็เหมือนเดิมนะคะ ว่าแฟนวินเนอร์มาแล้วล่าสุดมาสั้น
พี่แถว
สวัสดี น้องพีขึ้นค่ะขึ้นนะคะวันนี้ นางเอกจะไปงานลิเกไหมพี่นุชซี่ น่าจะไปอยู่นะคะ31นะคะ ที่อยุธยา
ม่วงหมดเลยติม
ไปนะทุกคน โอ้โห แต่ละคน ก็คือแบบเติมพลัง อ้าวบอสบูมนะคะบอสบูมโซสินผู้บริหารตกลงกันได้หรือยังคะว่าผู้บริหารคือใคร
ยังไม่ตกลงกันได้เลย
ยังตกลงกันยังไม่ได้เพราะว่าแย่งกันเป็นผู้บริหาร เปิดตัวศิลปินใหม่เปิดรับสมัครจักบี
รับสมัครประมาณ7 ล้านได้